ในส่วนของบ้านอะไหล่ออโต้อิมพอร์ตนะครับซึ่งเป็นผู้แทนจำหน่ายรถยนต์นำเข้ารายแรกในจังหวัดสงขลา ซึ่งมีทั้งศูนย์บริการและรถยนต์นำเข้าจาก ทั่วทุก มุมโลกนะครับวันนี้ทางบริษัท เราทำการเปิดตัวรถยนต์ Mercedes-Benz E 200 โมเดล 2013 นะครับซึ่งตัวนี้ มันเป็นรถเบนซ์ตัวที่ผลิต ในปี 2013 ซึ่งในบ้านเรายังไม่มี จำหน่ายนะครับซึ่งตัวนี้ออปชันที่แตกต่างกันนะครับมันจะมีตัว Keyless Go เพิ่มเติมขึ้นมานะครับแล้วก็ในส่วนของลายล้อแม็กที่เป็นลายใหม่นะครับในส่วนของจอ command ซึ่งปกติแล้วเนี่ยจะเป็นจอ command ที่เป็นสีแต่ก็เพิ่มสีขึ้นมานะครับแล้วก็ในส่วนของ ตัวรถเองเนี่ยสีจากเมื่อก่อนเป็นสี Diamond White ตอนนี้ก็ได้เปลี่ยนเป็นสีรุ่นใหม่เรียกว่าสี Polar White นะครับในส่วนของตัวรถรอบนอกเองเนี่ยก็ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรมากมายเพียงแต่ว่าน่าจะเป็นในส่วนของ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกเพิ่มเติมอย่างเช่นฝาท้ายไฟฟ้านะครับแล้วก็ในตัวของ Go ไอตัว Keyless Go ก็หมายถึงว่าไม่ต้องสตาร์ทกับกุญแจนะครับในตัวนี้ เราทำการเปิดตัวเจ้าแรกนะครับและเป็นเจ้าแรกในจังหวัดสงขลาที่มีตัวนี้จำหน่ายเรามีทั้งตัว4ประตูและตัว2ประตูนะครับ ในตัวของ E เองเนี่ยครับมันเป็นรถที่เราจำหน่ายค่อนข้างเยอะอยู่แล้วทางบริษัทก็เลย ได้นำเข้าตัวนี้เข้ามาเพื่อเป็นตัวเลือกใหม่ให้กับลูกค้านะครับ ในส่วนของ อีกตัวนึงที่ผมจะแนะนำเนี่ยครับก็เป็น Nissan Skyline นะครับ Nissan Skyline ตัวนี้ครับมันเป็น Nissan Skyline เป็นตัวใหม่ล่าสุดเหมือนครับปี 2013 ซึ่งตัวนี้มีแรงม้าสูงถึง 550 แรงม้าทำความเร็วได้สูงสุดถึง 300 กิโลเมตร ขึ้นไปนะครับ ในส่วนของตัวนี้เองเนี่ยครับ ระบบของช่วงล่างเนี่ยครับได้พัฒนาขึ้นมาเป็น3ระบบนะครับช่วงล่างตัวนี้มันจะมีเป็น1นะครับเป็นลักษณะเหมือนกับ High Performance นะครับใช้สำหรับในการขับขี่ที่ความเร็วสูงแล้วก็ช่วงล่างแบบที่2ก็เป็นช่วงล่างแบบสปอร์ตนะครับก็หมายถึงว่าไว้ขับในลักษณะที่ ต้องการการเข้าโค้งที่มัน แข็งแรงหรือว่าขับให้สนุกนะครับและส่วนที่3ก็เป็น comfort เหมือนเราขับในเมืองนะครับช่วงล่างตัวนี้มันจะใช้ของช่วงล่างของ Bilstein Damptronic นะครับซึ่งเป็นระบบใหม่ของ ช่วงล่างในตระกูลนิสสันนะครับในส่วนของตัวนี้เองเนี่ย นิสสันได้พัฒนาตัว GTR มาตั้งแต่รุ่นแรกๆจนถึง จนถึงรุ่นปัจจุบันนี้ครับถ้าเปรียบเทียบเลยตอนนี้ก็เป็นรถสปอร์ตในตระกูลของญี่ปุ่นที่ทำความเร็วได้ค่อนข้างสูงที่สุดนะครับ ในส่วนตัวนี้เองเนี่ยเราก็เป็นผู้นำเข้าเจ้าแรกในภาคใต้ที่มีรถตัวนี้จำหน่ายและมีรถตัวนี้ให้ลูกค้าชมนะครับ ในส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นตัว Range Rover นะครับเป็นของ Evoque นะครับซึ่งตัวนี้เองเนี่ยมันเป็นตัวใหม่เหมือนกันเพราะว่าปกติที่เราขายกันอยู่เนี่ย มันจะเป็นของตัวปี 2012 แต่ 2013 ตัวนี้เราได้เพิ่มออปชันก็คือมีระบบ Real Entertainment ก็คือมีทีวี 3 จอ มีจอหลังด้วย 2 จอนะครับแล้วก็ข้างในเนี่ยก็ได้ทำการปรับปรุงดีไซน์ใหม่ด้วยเครื่องเสียง Meridian 500 วัตต์นะครับแล้วก็มีเบาะภายในดำแดงนะครับ ในส่วนของล้อแม็กกับชุดแต่งเองเนี่ยก็เปลี่ยนลายเล็กๆน้อยๆ ก็ไอตัวของ Evoque เองเนี่ยก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากมายนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เราอยากนำเสนอก็คือตัว C Coupe กับ C Saloon Sport Plus นะครับซึ่งตัวนี้เองเนี่ยครับมันได้เปลี่ยนค่อนข้างจะสูงเพราะว่าในตัวของ C Coupe กับ C Saloon นะครับเครื่องยนต์จากเมื่อก่อนเป็นเครื่องยนต์ 1,800 นะครับได้เปลี่ยนเป็นเครื่องยนต์ 1,600 cc และเป็นเทอร์โบซูเปอร์ชาร์จนะครับในส่วนตัวนี้เองก็ได้พัฒนาเกี่ยวกับ ตัวล้อแม็กกับช่วงล่างได้เปลี่ยนลายใหม่นะครับแล้วก็ภายในก็ได้เหมือนกับประมาณว่า ใช้ด้ายแดงหุ้มกับหนังดำนะครับแล้วก็เป็นเข็มขัดสีแดงก็เพิ่มความสปอร์ตให้กับ ลูกค้าที่รักรถแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ในส่วนของรถตัวที่เราเปิดตัวทั้งหมดเนี่ยในวันนี้นะครับเราก็พร้อมบอกกับลูกค้า ทุกท่านเลยว่า เรามีศูนย์ซ่อมที่มาตรฐานแล้วก็มีอะไหล่รองรับไว้อยู่แล้วนะครับซึ่งทางลูกค้าเองไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับการบริการหลังการขายตรงจุดนี้ได้เลยนะครับ
นี่มีรถพร้อมส่งมอบให้ลูกค้ายัง
มีครับมีรถตัว E 200นี้ตอนนี้เราก็เข้ามาเดือนหนึ่งประมาณเกือบ20คันนะครับก็คือไม่มีปัญหาเกี่ยวกับการส่งมอบนะครับในส่วนของตัว E Range Rover เองเนี่ยก็ยังมีรถอยู่ในสต็อกพอสมควรที่ทยอยเข้ามาแต่มันจะมีหลักๆเลยก็คือตัว GTR เนี่ยเราจะเอาเข้าได้ไม่เยอะ ก็คือเดือนหนึ่งได้ประมาณ2 เดือนสักคันหนึ่งครับเพราะว่าในกลุ่มของลูกค้าเองก็ค่อนข้างจะเป็นต้องคนใจรักจริงๆว่าน่าจะเป็นรถคันที่2ถึงคันที่3นะครับ
สนนราคาของแต่ละรุ่น
สนนราคาของแต่ละรุ่นนะครับอย่าง E 200เองเนี่ยครับตัวโมเดลปี 2013 เนี่ยเราสนนราคาที่เริ่มต้นที่ 3,809,000 ในตัว Full Option นะครับแล้วก็ในตัวของ Range Rover นะครับเราสนราคาที่ 4,205,000 นะครับแล้วก็ในส่วนของ GTR ตัวนี้เราสนราคาที่ 9,200,000 นะครับ อ๋อแล้วก็มี C ตัว C Sport Plus นะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 2,909,000 นะครับ แล้วในส่วนของตัวอื่นเองตอนนี้เราก็ทยอย นำเข้ารถอีโคคาร์ จากประเทศญี่ปุ่นซึ่งตอนนี้เรากำลังคุยกับทาง dealer ทางญี่ปุ่นเพื่อจะเอารถในระดับไม่เกิน 1,500 ซีซีเข้ามาขายในปลายปีนี้นะครับก็เป็นอีกตลาดหนึ่งที่เรา กำลังมองนะครับแล้วก็สำหรับลูกค้าที่มองหารถ used ที่เป็นรถยุโรปที่ไมล์น้อยคุณภาพดีนะครับตอนนี้ทาง Auto Import เองเนี่ยก็มีรถตรงนี้จำหน่ายให้ลูกค้า เพราะว่าเราได้รับ trade รถพวกนี้เข้ามาหลังจากที่ลูกค้าเอารถใหม่ ค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วก็เราก็มีรถพวกนี้ให้ลูกค้าได้ เผื่อลูกค้าที่อยากจะใช้รถ used ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ ทางรถ used เองเนี่ยเราก็มีทั้งบริษัทธนาคารทางไฟแนนซ์ที่เรารองรับเราก็หลายบริษัทนะครับเรื่องดอกเบี้ยอะไรเนี่ยก็ไม่สูงนะครับและในส่วนของรถ used เองเนี่ยเราก็มี warranty ให้1 ปีนะครับหรือ 10,000 กิโลเมตรนะครับก็หมดกังวลเรื่องที่ต้อง service หรืออะไรยังไงนะครับ แล้วก็ในส่วนของปลายปีนี้ทางบ้านอะไหล่เองเนี่ยครับได้จับมือกับ dealer ในหาดใหญ่ dealer ค่ายใหญ่เราจะจัดงาน Motor Expo ในช่วงเดือนธันวา ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ในระหว่างการเซ็นสัญญากับบูธทุกบูธอยู่นะครับก็มีงานใหญ่ปลายปีปิดท้ายซึ่งทางเราเองเราเหมือนกับเป็น organize แล้วก็เชิญ dealer หลายๆ dealer มาร่วมกันนะครับก็เดี๋ยวงานปลายปีก็ได้ชนกับทางกรุงเทพแล้วก็ได้มีเงื่อนไขโปรโมชั่นอะไรหลายๆอย่างก็ชนกับกรุงเทพสำหรับลูกค้าที่จะต้องขึ้นไปดูรถกรุงเทพก็ไม่ต้องขึ้นไปนะครับแล้วก็ในส่วนของเราเองเนี่ยปลายปีนี้เราก็จะเอารถซุปเปอร์คาร์ตัวใหญ่เอามาโชว์ในงานด้วยนะครับ ในส่วนของรถโมเดลปี 2013 นะครับทางเราจะเปิดให้ลูกค้าชมก็คือตั้งแต่วันที่ 14 กันยาถึงวันที่ 19 กันยานะครับในช่วงนี้เองเนี่ยถ้าเกิดลูกค้าเลือกแล้วก็จองในงานที่เราเปิดตัวนะครับที่โชว์รูมบ้านอะไหล่ออโต้อิมพอร์ตถนนเพชรเกษมนะครับเราก็จะมีส่วนลดเงินสดหรือเป็นแถมประกันชั้นหนึ่งให้ลูกค้านะครับก็คือระยะเวลาก็คือ14 ถึง 19 กันยานะครับก็ลูกค้า ท่านที่กำลังตัดสินใจอยู่หรือว่า ยังไม่ได้ตัดสินใจก็แวะมาชมรถเราก่อนนะครับแล้วก็ลองตัดสินใจดูในงานเดี๋ยวผมดูเงื่อนไขให้นะครับเข้ามาที่โชว์รูมได้เลย เดี๋ยวผมจะดูแลเองผมอยู่ทุกวันนะครับขอบคุณครับ